ตะเกียงมหาโภคารอบนี้นี่อาจารย์แขกจะใส่วิทยายุทธในเรื่องของศาสตร์ไทย ก็คือผงมหาโภคา ลงไปในตะเกียงด้วย ในวิชาของศาสตร์จีนเราก็จะใส่ เราก็จะมีฮู อันนี้ถือเป็นฮูที่ไฮไลท์นี่คือฮู หกสายน้ำซึ่งปกติฮูหกสายน้ำเนี่ยไม่มีจำหน่ายนะ มีเฉพาะฮูเขียนมือ
ใช่ใช่
ผืนละ50,000เท่านั้น
ใช่
อันนี้เนี่ยถามว่า เอาไว้เพื่ออะไรจริงๆเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ผ่านการทำพิธีอะไรเดี๋ยวเราจะลงตาประทับ
อ๋อนี่ต้องลงตาประทับใช่ไหมอาจารย์
เดี๋ยวเราจะลงตาประทับมีตาหูประทับที่ หูกระดาษ ใครที่ อยากได้โชคลาภแบบรวดเร็ว หลังจากจุดตะเกียงแล้วเนี่ยก็เอาหูเนี่ยไปเขียนชื่อ ชื่อสกุลวันเดือนปีเวลาเกิดของตัวเอง แล้วก็เผาที่หน้าบ้านหน้าคอนโดหน้าระเบียงได้เพื่อเรียกพลังงานเข้าบ้านแบบรุนแรงและรวดเร็ว ส่วนคนที่ อยากจะพกหูนี้ติดตัวเนี่ยเราแนะนำว่าคุณต้องจุด2ตะเกียง ใครที่อยากคือเบื้องต้นนะเบื้องต้นแห่งความเจ๋งเนี่ย ของตะเกียงมหาโภคารอบเนี่ยให้จุด2ตะเกียง เหตุผลก็คือมันจะได้หูกระดาษไป2แผ่น เนอะไหมได้หูกระดาษไป2แผ่นแผ่นหนึ่งคือเผาเรียกโชคลาภเข้าบ้านเลยเพราะว่าเป็นที่อยู่อาศัยมันจะสะสมพลังงานแบบรุนแรง
ครับ อ่า
อีกแผ่นหนึ่งคือเงาหูเนี่ยพกเลย
ฮูกระดาษนี้พกได้อาจารย์
พกได้เอามาพับแล้วพกติดตัวเลยเพราะกูลงประทับและที่สำคัญนี่เป็นหูประจำตัวเลย
อ่า อ๋อ เราเขียนชื่อเราให้เรียบร้อย
ใช่แต่มันใช้ได้ปีเดียว
อ๋อใช้ได้ปีเดียว
ใช้ได้1 ปี
แล้วถ้าหมดปีเอาไปเผาเหมือนเดิม
วันส่งเจ้าปีหน้าเผาส่งเจ้า
วันส่งเจ้าคือส่งเจ้า
วันส่งเจ้าเนี่ยมันจะมีบอกเลยก็คือวันไหว้เจ้าเตาอ่ะวันส่งเจ้า
อ๋อโอเค
แล้วก็ค่อยไปเผาแต่ปีเนี้ย
อืม
ถือเป็นนิมิตหมายดีพูด6สายน้ำเนี่ยถ้าใครฟังแต่เทปแรกจะรู้ว่ารุนแรง และพูด6สายน้ำเนี่ยขนาดแค่พูดที่พกติดตัวนะ ยังรุนแรงมากนะแค่พูดเดียวอันนี้ครบ6ตัวปกติมันต้องเป็นหูเขียนมือเท่านั้น
อืม
อันนี้ถือเป็นหูเขียนมือประจำตัวเลย
อืมอืมอืม
เห็นไหมเป็นหูเขียนมือประจำตัวในราคา 1,100 บาท
อืม
คุณได้จุดตะเกียงมหาโภคาแล้วก็คุณก็ยังได้หูเอามาเผา คนที่จุด2ตะเกียงคุณบอกทีมงานมาเลยว่าคุณจุด2ตะเกียงเขาจะระบุเลยว่า แผ่นไหนเอาไปเผาแผ่นไหนพกติดตัว
ไม่เหมือนกันอาจารย์ปั๊มอาจารย์จะปั๊มไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือน เพราะว่าแผ่นที่เผาเนี่ยจะปั๊มอันเดียวจะมีตาประทับอันเดียวแต่แผ่นที่พกติดตัวจะมีตาประทับ3อัน
อืม อืม อาจารย์แล้วจุดครั้งเนี่ยคนหนึ่งได้เยอะที่สุดควรจะได้กี่
12 เดือนยังคุมได้คือพอจุดตูมปุ๊บ1เดือนแรกเนี่ยจะเห็นผลรุนแรง
อ๋อ อ่า
เพราะว่ามันจะส่งผลในวงรอบ1เดือน1เดือนแรกจะส่งผลรุนแรงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายๆคนอย่าง VIP หลายๆคนถามมาพอเห็นเมื่อวันเสาร์เนี่ยก็ถามเรามาว่าอาจารย์ครับผมต้องจุดกี่ตะเกียงดี เราก็บอกว่าถ้าเต็มที่นะมันได้12ตะเกียงคือคุม12เดือนเลย
ตะเกียงหนึ่งก็คือเดือนหนึ่งคุมได้12เดือน
กำลังจะดูว่าพิมพ์อย่างเดียวเลยใช่ไหม
มันทำอะไรวะ
ลงไลน์แอดไงตาคำถามทักมาเนี่ย
ไม่อยากรู้ว่าทำยังไงอ๋
มีข้อมูล
เขาจด
อมีข้อมูล
มีข้อมูลมีข้อมูล
ก็คือคนหนึ่งจุดได้12ตะเกียง
ครับ
ถ้ากับคุม12เดือน
ครับ
คุม12เดือนเนี่ย แนะนำว่า คนจุด12ตะเกียงได้เปรียบ
ได้เปรียบ
เผาไป
อ๋อ
เดือนละตะเกียง
อย่างนี้เราได้12แผ่นเราก็เผาทุกเดือนอ๋อเดือนละครั้งโอเค
เผาเดือนละครั้ง เผาเดือนละครั้งเลย พอเปลี่ยนเดือนปุ๊บเผา วิธีการดูคือถ้าเขาบอกว่าวันนี้วันฉลูมึงเผาเลย
อ๋อเผาวันเดือนฉลู
ในเดือนนั้นไปดูหนำเอี้ยง ฉลูแรก
วัน
ฉลู
ของ
ฉลู
อยู่ข้างบนอ่ะ
เดือน
ฉลูแรก
อ๋อฉลูแรกโอเค
ฉลูแรกของเดือนในแต่ละเดือนคนที่มี12เดือนน่ะ
อืม
ได้จุด12ตะเกียงวันนี้วันฉลูมึงเผาเลย พลังงานในปีนั้นมึงจะเข้าหามึงแบบรุนแรงทั้งปีเพราะมึงจุดทุกเดือน
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ คือคนที่จุด12ตะเกียงเนี่ยมันจะได้ฮู้กระดาษเนี่ย13ใบ มันจะได้เพิ่มมาใบหนึ่ง
อาจารย์แถมให้ใบหนึ่ง
ใช่เพราะว่าอีกใบหนึ่งจะพกติดตัว
อ๋อ เท่ากับว่าใครจุด12ตะเกียงจะได้กระดาษคู่กระดาษ13 ใบคือให้เผาอ่ะ12ใบอีกใบหนึ่งอาจารย์ให้พก
13 ใบ 12 ใบคือมึงเผาไปแต่ละเดือน12ใบ
แต่อีกใบหนึ่งอาจารย์ให้พก
ให้พกติดตัวแล้วก็ในใบที่คนที่จุด12ตะเกียงเนี่ยในนี้มันจะมี5อัน
อืม
มันจะตามทับมี5อัน
ไม่เหมือนคนอื่นอีก
ไม่เหมือนอีกเพราะว่ามึงทำรุนแรงกว่าเขาเพราะนั้นในฮุบมึงก็ทำรุนแรงกว่าเขา
โอ้โห
ส่วนคนที่จุด2ตะเกียงผมอยากได้5อันไม่ได้
ถ้าคนจุดตะเกียงเดียวเอาหูไปเผานะครับห้ามพก
ใช่มันมึงมีอันเดียวมึงจะพกยังไง
อ่า บางคนเขาบอกว่าไม่อยากเผาพกดีกว่าเนี่ยมีคนถาม
ไม่มีผลไม่มีผลเผาดีกว่า
ถ้าจุดตะเกียงเดียวต้องเอาหูไปเผาโอเค
เผาเลยเพราะเอามาพกมึงห้ามบ่นว่าไม่เห็นผลนะเพราะเห็นผลช้ามากแต่ถ้าเผาปุ๊บเดือนแรกมึงเห็นผลปี๊ดเลย
อ่า อ๋อ โอเคโอเค
เพราะว่า เราตั้งใจไว้ว่า จะทำยังไงก็ได้เพราะปีนี้มันรุนแรง
ครับ
สมาชิกปี64เนี่ยมันจะรุนแรงในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยโดนกันทั่วหน้าแล้ว
อืมอืม
ประท้วงนี่ไม่ใช่ทำแต่ไทยนะเนี่ย
อเมริกา
อืมอืม
ทั่วโลกบอกเลยทั่วโลกไม่ใช่แต่ไทย
ใช่
อ๋อเดี๋ยวต่อไปจะมีประเทศอื่นอีกอาจารย์
ทั่วโลก
ทั่วโลกอาจารย์พูดแล้ว
สงครามนี่ทั่วโลก
ฟังอาจารย์พูดนะ
โรคระบาดทั่วโลกเศรษฐกิจโดนทั่วโลกหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะและโอกาสเนี่ยมึงจะต้องมีตัวช่วยที่กูลงคำคมให้ไป
ทั่วโลก อืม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 
เห็นไหมคำคมให้ไป ที่บอกว่า
คนดูเยอะ
อืม
ดวงเนี่ยมันก็เหมือนการพนัน ถ้ามึงปล่อยไปตามดวงมึงก็มีโอกาสที่มึงจะถูกและผิด
อืม
มีโอกาสผิดมากกว่าถูกถ้ามึงปล่อยไปตามดวง
ครับ
แต่ถ้ามึงเป็นคนที่เสริมดวงดูดวงระวังการแก้ไขดวงเสริมดวงอยู่ตลอดเวลาวางแผนให้กับดวงมันก็เปรียบเสมือนมึงเล่นการพนันแล้วโกงเพราะมึงจะได้มากกว่าแพ้ อะไรมันก็จะได้มากกว่าแพ้เพราะฉะนั้นเนี่ย กูก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยสมาชิกรายการมันตสยามเนี่ย อาจารย์แขกต้องหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้สมาชิก
อืม
อยู่รอดให้ยิ่งกว่าปีที่แล้ว
ใช่
รายการมันตสยามเนี่ยไม่ได้คุยนะแต่โม้ให้ฟังปีที่แล้ว1 ปีมึงรอดทุกคน
ใช่
สมาชิกว่าทุกคนเลยที่เราพบไปว่า ยังไม่เคยมีสมาชิกรายการมันตระสยามคนไหนที่เชื่อรายการมันตระสยามคนเดียวโดยไม่พึ่งพาคนอื่นแล้วทำทุกอย่างที่รายการมันตระสยามแนะนำแล้วไม่ดีไม่มี ยังไม่เจอสักคนเลย ขอให้คนทำตามแล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามหาจังหวะและโอกาสในการทำทุกอย่างในการเสริมดวงในการเสริมอาชีพธุรกิจการค้าจังหวะและโอกาสหามาให้แล้ว ส่วนคุณจะมีกำลังทำเท่าไหร่มันอยู่ที่คุณ ไม่เกี่ยวกับเราแล้วเราเป็นผู้ที่ริเริ่มให้คุณตะเกียงมหาโภคาเนี่ยไม่เคยจุด ศาสตร์วิชาตะเกียงมหาโภคาไม่เคยจุดเพราะมันต้องใส่ผงมหาโภคาในตะเกียงเหมือนกับไปเร่งเป็นวิชาไทยนะเร่งให้เกิดโภคทรัพย์ อย่างรุนแรงในดวงใน1 ปีอันนี้คือไทย แต่ในตะเกียงเดียวกันนี่แหละก็มีฮูด้วยก็คือฮูนี้ ในวิชาเสริมเข้าไปในวิชาจีนให้คุณรุนแรง ในวงรอบ1 เดือน คือเผาปุ๊บเดือนแรกนี่ปี๊ดเลยแล้วประกันว่าเดือนแรกปี๊ด
สดจริงขาดแล้วขาดไม่ตกเลย
ปานีปานี ปานีคุกอยู่อเมริกา
นั่นแหละ คือเดือนแรกเนี่ยให้ปี๊ดเลยเดือนแรกให้ปี๊ดเลยคนที่จุด12ตะเกียงเห็นชัดเลยเพราะมึงสามารถมีพลังงานหูเข้าไปส่งเสริมในทุกเดือนนำซ้ำเนี่ย เราก็ไม่เอาเปรียบ คือพยายามช่วยทุกอย่างก็เพิ่มหูกระดาษเข้าไปหนึ่งผืนโดยไม่คิดเงินเท่าเดิม เอาเลยราคาเท่าเดิม
ที่อาจารย์พูดนี่คือจุด12ตะเกียงนะ
12ตะเกียง
อาจารย์เมื่อกี้มีสมาชิกถามมาว่าถ้าจุดตะเกียงเดียวเนี่ยมันคุมเดือนเดียวหรือคุมปีหนึ่ง
วิชาไทยคุม1 ปีวิชาจีนคุมเดือนหนึ่ง
โอเค
เพราะกูจุด เห็นไหมกูทำให้พวกมึงแบบเต็มที่ที่สุดของกูแล้วแทนที่กูจะจุดแค่ไทยให้มึงกูจุดจีนให้มึงด้วยในตะเกียงเดียวกัน
อืม อืม อืม
ให้มึงได้ทั้งวิชาไทยและจีนถ้ากับว่าหนึ่งตะเกียงรอบนี้เท่ากับมึงได้
วิชาไทยอ่ะปีหนึ่ง
2 in 1 ได้ทั้งไทยและจีน
อ่า อืม
ถ้าวิชาจีนอ่ะได้เดือนหนึ่ง
เพราะว่าหูมันได้เดือนหนึ่งรุนแรง
อืม
มันคุมความรุนแรงแค่1 เดือน
อืมอืม
อย่างนี้เท่ากับว่า
ในวงรอบ 1 เดือน
ครูเนี่ยเผาแทนกันได้ไหม
ได้
ได้
เผาแทนกันได้
แต่ต้องเผาต้องแทนในที่นี้คือสมมติว่าเป่าลงชื่อจุดตะเกียงแต่เป่าไม่ได้เผาผมไปเผาได้ใช่ไหมหรือว่าผมเผาชื่อคนอื่นสมมติแจ็คไม่ได้จุดตะเกียงผมเผาให้แจ็คได้ไหม
ต้องมีรายชื่อจุดตะเกียงเท่านั้น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้องมีรายชื่อจุด
ต้องเผาคน
ต้องมี
ตะเกียง
ที่จุด
รายชื่อ
เท่านั้น
สมม
ต้องมีรายชื่อติดอยู่ในตะเกียง
ติว่าน้องเป่าจุดแต่น้องเป่าไม่ว่างจะเผาผมเผาแทน
ได้
อย่างเงี้ยได้แต่ถ้าสมมุติเป่าเผาแต่เป่าเขียนชื่อคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ได้มีในตะเกียงไม่ได้นะคะ
อย่างนี้ได้โอเค
ไม่มีผล
ไม่มีผลเผาก็เผาได้เพื่อเขาเรียกอะไรอะ
ไม่มีผลโอเค
เปิด
ได้จิตใจอะ
พลังงานฮวงจุ้ยในบ้าน
อ่า
ให้เข้าบ้านแต่คนที่จุดคนที่เผาต้องเป็นคนจุดตะเกียง
ค่ะ
โอเคชัดเจน
แต่ถ้าเกิดว่าเราจุดตะเกียงนะพี่น้องเราก็จุดตะเกียงแล้วพี่น้องเราไม่ว่างเผาเราเผาให้แทนได้
อ่า
ในแนวนั้นนะได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตะเกียงมหาโภคา
ชัดเจน
ราคาชิวเด้นเด็กๆ
อืมครับ
มีข้อห้ามไหมคะอาจารย์
1,100ได้ 2 in 1ห้ามพลาด
ข้อห้ามไม่มีห้ามพลาดห้ามพลาด
ก็ห้าม
ห้ามทานอะไรอะไรอย่างเงี้ยมีไหมไม่มีนะโอเค
ไม่มีห้ามพลาด ถ้าคุณพลาดก็ รอไปไม่รู้เมื่อไหร่
อาจารย์พี่เจียโรจน์ถามมาว่าถ้า6จุดตะเกียงถ้าจุด6ตะเกียงแล้วขอเลือกวันที่จะแต่ละเดือนที่จะเผาได้ไหม
ไม่ได้ต้องเรียงไปอย่างนี้เลย
สมมติว่า
เผาเรียงดึก
เดือนนี้ผมอยากเผาเดือนหน้า
ถ้าสมมติว่ามึงจุดสามตะเกียง
ครับ
มึงก็ต้องเผา
มกราคมกุมภามีนา
มกรากุมภามีนา
อ๋อเราเลือกว่าเดือนนี้ไม่ไปไม่ได้โอเค
ไม่ได้ เพราะมันจะเรียงไปแบบนี้
โอเค
มันจะเรียงไปแบบนี้
โอเค
เพราะว่าเวลาเรียงตะเกียงมันจะเรียงไปแบบนี้เลยวิธีการพับฮูเนี่ย
อ่า
ทางทีมงานมันตระสยามเนี่ย
ไม่ได้พูดหวย
ไม่สามารถเขียนให้คุณได้ คุณต้องไปเขียนชื่อที่อยู่ในกุลเดือนปีเกิดด้วยตัวคุณเองแล้วพับยังไงก็ได้ นึกออกไหมพับยังไงก็ได้ คือเขาต้องเขียนชื่อในกุลเดือนปีเกิด
ครับ
ด้วยลายมือเขาเองนะ
เราเขียนแทนไม่ได้
แต่ถ้าเขียนไม่เป็นก็
ปั๊มมือถ้าบางคนเขียนไม่ได้ก็ปั๊ม
เอาลายนิ้วมือได้ ก็เอาลายนิ้วมือได้เอาลายนิ้วมือมาทับได้แต่ต้องทำด้วยตัวเอง
อ่า
แล้วก็พับยังไงก็ได้พับยังไงก็ได้แล้วเลี่ยมติดตัวไว้
อ่า ว่าถ้าจุดสองตะเกียง ใบหนึ่งเผาอีกใบหนึ่งพกติดตัวไอ้พกเนี่ยคุมเดือนเดียวหรือคุมปีหนึ่ง
พก ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งโอเค
พกคุมปีหนึ่งค่ะ
แต่ว่าไม่ช่วยเพิ่มพลังงานเข้ามานะ
อ๋อไม่ช่วยเพิ่ม
ไม่ใช่ช่วยคือที่
มันจะไม่เหมือนกับจุด12เผาสัก12เดือนใช่ไหม
12 เดือนเนี่ยมันคือเพิ่มพลังงานฮวงจุ้ยบ้านทุกเดือน
อืมทุกเดือน
เพิ่มเข้ามาทุกเดือนแต่ไอ้พกเนี่ยมันก็ต้องพกแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าเราจุด2ตะเกียงเนี่ยมันก็ได้1
อืม
เดือนที่ปี๊ดปาร์ต
อืม
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือมีพลังงานพุ่งเข้าหาตัวเราแต่ไม่เข้าบ้านต้องการเข้าไป
จุดตะเกียงมหาโภคานะครับตะเกียงละ 1,100
1,100
แต่จุดได้มากที่สุดคือ12 ตะเกียง
ตัก 2
ค่ะ
เพื่อเผา12เดือนนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ตะ
ใช่แล้ว
ฮู้กระดาษไปพกจุดอย่างน้อย 2
ต้องจุด2 ตะเกียง
ต้องอย่างน้อยสองตะเกียงนะคะ
ตะเกียง
จุดอย่างน้อย2 ตะเกียง
ไม่ไม่จำเป็นจะต้องขอนะคะเพราะเกี่ยวกับเรื่องเงินทองไม่ขาดมือเสริมโชคลาภการ
ไม่ต้องเขียน
เราจุดในวันที่16นะเดี๋ยวทุกคนจะงงนะ
งานการเงินอยู่แล้ว
16 มกรา
คือจองมาก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยเรารอไลฟ์สดวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมเดี๋ยววันพุธเราจะสรุป
ค่ะ
ว่าเกิน700คนไหมถ้าเกิน 700คนเราจะสั่งหยุดสรุปก็คือเรารับแค่700คน
อืม อืม
ไม่ให้เกิน700